สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เราก็มากับลบสไนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะให้ถึง20ไลค์ด้วยละกันนะครับ ตอนนี้จะมาเล่นสไนให้ดูนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะไม่รู้ฝีมือจะตกหรือเปล่านะครับเรียบร้อย เดี๋ยว ห้องนี้มันโนนหน้าไม้ไม่ใช่เหรอทำไมคนเขาเล่นเต็มเลย นะครับก็ไม่เป็นไรครับ เราสู้ได้อยู่แล้วนี่ไง มาเด้ แม่งห้องโนนหน้าไม้แม่งก็ยังมีคนเล่นนะครับ เล่นหน้าไม้เหรอเล่นมันได้เป่าเล่นมันได้เป่าเก็บมาเล่นดิ ตายครับโอ้นี่มัน MT ในตำนาน เฮ้ยโดนปะเอ้าเฮ้ยเกินไปเป่า แม่งเอาที่ฟันหัวผมมาดิ มาดิ ลองปะล่ะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ โดนแล้วครับ มาดิ ตายสองครับผม แตกครับแตก โอ้โห คนเราใช้หน้าไม้กันบึมเลยอ่ะ นี่มีทะลุด้วยนะครับเนี่ยผมได้ยินเสียงบาเลตอยู่นะ ใช่เหรอวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงกระบอกมันเริ่มเทิม เฮ้ยโดนดิ มาดิ <laughs> มาดิครับ เฮ้ยไม่ตาย เลือดเท่าไหร่ครับเนี่ยเลือดเท่าไหร่ครับเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเอ้ยไม่ตายโอ้โห เลือดมึงเยอะเกิน มาดิครับ เฮ้ยมันยิงไม่โดนเว้ย มันยิงยากนะครับเนี่ย ต้องค่อยๆเล็งนะครับ เฮ้ยใครมาทำอะไรตรงนี้วะ ทำอะไรตรงนี้นุ่มทำอะไรตรงนี้ครับ ข้างบนมีครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่นิ่งๆดิวะ ลงไปข้างล่างแล้วครับทุกคนไปแล้วครับ จ้าเอ๋เล็งอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ โอเคครับ ใครถึง200ก่อนคนนี้ก็เอ้ยคนนั้นฝั่งนั้นก็ชนะแหละนะฮะผม เฮ้ยเราเอ้ย มาดีมาดีมาดี เฮ้ยผมมาทำอะไรตรงนี้ ตายครับ โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวย เล่นแป๊บเดียวนี้สกอร์ขึ้นที่2เลยนะครับโคตรเร็วเลย แป๊บขอขึ้นแป๊บขอขึ้นแป๊บจิ๊บ ติดอะไรวะโดดขึ้นมาครับ นิ่งหัวแตกก็ดี โอ้ยดีนะผมเลือดเยอะ <laughs> ไม่งั้นผมแตกแน่เมื่อกี้ผมบอกเลย ขอขึ้นหน่อยนะครับ โดนหลังหลอย นี่ครับผม มาครับเอ้ยทำไรเอ้ยยิงไม่โดน ตัวนิ่งๆเลยยิงไม่โดนอย่างเหลือจะเชื่อ โอ้ ตอนนี้เหมือนคนในห้องนี้จะทะเลาะกันแล้วนะครับคือแบบเริ่มเถียงกันแล้วว่าใคร เล่นของโนก่อนโดนตีนไม่ตายโอ้โหแม่งเล่นบาวอะ เล่นบาวเหรอเล่นบาวเหรอ ห้องน่าจะเละแล้วครับทุกคน ให้ลองสไนด์ตัวนี้มาเล่นดิ มาดิมาดิมีอะไรก็เล่นได้หมดครับตอนนี้ snipe ไม่โดนครับ เฮ้ยโดนแต่ไม่ตายปะ เฮ้ยไม่โดน snipe ตัวนี้มันยิงโดนปะเนี่ยโดนสักทีนะฮะ ตรงนี้น่าจะมีตัวหนึ่งเฮ้ยไม่มีว่ะ เต้นแป๊บเต้นแป๊บ โอเคครับเฮ้ยมีหน้าไม้มีหน้าไม้ ทำไรหนุ่มทำไรครับเอาหน้าไม้มานี่ผมเล่นเองหน้าไม้เนี่ยอยู่ในมือผมนี่บอกเลยว่าโคตรโกงโคตรโกงโคตรโกงแบบไร้กาดโอ้ยกระสุนหมดเว้ยเจนเจนเจน เอ้าแม่ง reload ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้ มาดิ โคตรอันตราย โอ้ยกระสุนหมด <laughs> กระสุนมันหมดเร็วจังวะโอเคกลับไปเล่นสไนเดิมทำอะไรครับหนุ่ม มันจะซุ่มบาร์ดิเฮ้ยไม่มองหลังเลย บาเลตผมก็มีนะครับแต่ว่า มันอยู่หน้าไหนวะเนี่ย บาร์ผมนี่ไงผมได้บาร์ละ รับรองครับว่าฝั่งนู้นนี่ตายกันรับคาบแน่นอนนะครับ ไหนอยู่ไหนโอ้ย นี่ไง โมเตโมนะครับ เฮ้ยออกมาดีออกมาดี เอ็งรอตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีพวกแบบ นี่ไงออกมาเนี่ยผมว่าแล้ว มีมิด HGP ด้วยอะมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนเฮ้ยโอ้ยดาวิดเลยเหลา หนีแล้วใครอยู่เลยกูไปละ เฮ้ย ทำอะไรครับทำอะไรครับ นี่ก็เป็นบาร์คริสต์มาสนะครับเติม50 บาทตอนนี้ได้ถาวรนะครับ เฮ้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วยทำอะไร ทำอะไรเอ้ยอีก4คิว เราจะปิดวิน อีก1คิวครับ <laughs> โดนมีดเหล่าไปดิ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับใครชอบอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ